บ้านอาชีพกู๋เล็กสวัสดีค่ะ วันนี้จะมาชวนพี่ๆทำป๊อปคอร์นรสมัทฉะคาราเมลกันค่ะ มาเริ่มต้นกันที่เมล็ดป๊อปคอร์นก่อน วันนี้หมูจะใช้เป็นพันธุ์มัชรูมนะคะ เวลาป๊อปออกมาเสร็จแล้วเม็ดเขาก็จะกลมๆสวยๆค่ะ แล้ววันนี้ก็จะใช้เครื่องทำป๊อปคอร์นตัวนี้เป็นตัวช่วยค่ะ เครื่องก็ ไม่กี่บาทนะคะ ราคาไม่แพง ช่วยให้เราทำได้เร็วขึ้นค่ะ อันนี้คือที่ป๊อปออกมาจากเครื่องนะคะ เราสามารถทำแล้วก็รอเอาไว้ได้ค่ะ ใส่ถุงมัดให้สนิท ตัวเครื่องเขาจะเป็นพลาสติกนะคะ ตัวไม่ใหญ่มากค่ะ ทำทานในบ้านได้สบายๆ เขาจะมีตัวนี้เนาะ เหมือนตัวตวงอะค่ะ ทำได้ ประมาณ 60 กรัมนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็ตักเม็ดข้าวโพดมาใช้ถ้วยตวงของเขาเลย แล้วก็ปิดเอาไว้เนาะ เดี๋ยวตอนที่ป๊อปมันจะได้ไม่กระเด็นออกมาค่ะ หากระมังลูกใหญ่ๆรองเอาไว้นะคะ มันจะมีแค่ปุ่มเปิดปิดแค่ตรงนี้นะคะ เครื่องนี้ป๊อปได้เฉพาะเมล็ดข้าวโพดแห้งๆนะคะ ห้ามใส่น้ำมัน ใส่เนย ใส่เกลือ ห้ามทั้งหมดเลยนะคะ จะป๊อปได้เฉพาะเม็ดข้าวโพดเปล่าๆเท่านั้นนะ อย่าลืมนะคะ ใช้เวลาไม่นานค่ะ พอเปิดสวิตช์แล้วเดี๋ยวพอเครื่องเขาเริ่มทำความร้อนข้างในอะค่ะ เมล็ดเราก็จะป๊อปออกมานะคะ โดยอัตโนมัติเลยค่ะ สะดวกมากๆ แต่ข้อจำกัดก็คือ ทำงานต่อเนื่องนานๆไม่ได้นะคะ สัก 1-2 รอบ ก็พักเครื่องทีหนึ่งสักแป๊บหนึ่งค่ะ แล้วเราก็ทำต่อได้นะคะ พอหมดแล้วก็ปิดเครื่องค่ะ ออกมาเม็ดสวยเลยเนาะ ใช้ได้แล้วค่ะ พอป๊อปเสร็จแล้วเนี่ยค่ะ มันจะเหลือประมาณสักนิดหน่อยนะคะ ก้อนๆที่แบบว่าเหลือเป็นเมล็ดต้องทิ้งอะนะจ๊ะ ก็ถือว่าไม่เยอะโอเคอยู่ ใครไม่มีเครื่องป๊อปแบบนี้ไม่เป็นไรนะคะ หมูเคยทำคลิปป๊อปคอร์น แบบที่ป๊อปในหม้อบนเตาแก๊สไว้ให้แล้ว ก็ไปลองใช้วิธีนั้นดูได้ค่ะ เดี๋ยวจะวางลิงก์ไว้ให้ด้วยนะคะ ได้ป๊อปคอร์นแล้วนะคะ ครบจำนวนที่เราต้องการแล้ว คราวนี้เราก็ไปดูส่วนผสมอย่างอื่นกันค่ะ วิปปิ้งครีม เดี๋ยวเราจะแบ่งออกเป็น2ส่วนนะคะ ส่วนที่1กับส่วนที่2 ชาเขียวมัทฉะ น้ำตาลทราย แบะแซ เนยสดชนิดเค็ม น้ำเปล่า เบกกิ้งโซดา กลิ่นวานิลา วันนี้หมูใช้แบบผงค่ะ ถ้าไม่มีใช้แบบน้ำได้นะคะ เดี๋ยวเราจะแต่งสีนิดนึงค่ะ ด้วยสีเขียวแก่ เริ่มจากวิปปิ้งครีมส่วนที่1นะคะ ยกขึ้นตั้งเตาค่ะ ไม่ต้องแรงมากนะคะ เดี๋ยวเราเอาให้เขาแค่พอร้อนนิดนึงก่อน ตามด้วยผงมัทฉะเลยนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ เขาจะเป็นลักษณะแบบเป็นครีมๆแบบนี้นะคะ ปิดไฟเลยเนาะ เราต้องการแค่ให้ วิปปิ้งครีมกับผงมัทฉะเขาเข้ากันเท่านั้นเองค่ะ ถ้าไม่ตั้งเตาให้วิปปิ้งครีมร้อนสักหน่อยนึงอ่ะ มันจะไม่เข้ากันนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราก็พักเอาไว้ก่อน ต่อมาทำส่วนของคาราเมลค่ะ เริ่มจากน้ำตาลทราย น้ำเปล่า หนูใช้ไฟ กลางๆนะคะ ไม่ได้แรงมาก เราจะไม่คนเลยนะคะ อย่างดีก็ใช้วิธี เอียงหม้อเอาแบบนี้ค่ะ ดูให้น้ำตาลละลายหมดนะจ๊ะ แล้วก็เนี่ยค่ะ เขาก็จะเปลี่ยนสีเนาะ เป็นสีคาราเมลแบบนี้นะคะ พอแล้วนะ ปิดแก๊สก่อนนะจ๊ะ ตามด้วยวิปปิ้งครีมค่ะ อย่าลืมปิดแก๊สก่อนนะคะ ถ้ายังไม่ปิดแก๊สแล้วใส่วิปครีมนี่มันจะแบบ กระเด็นกระดอนมากเลยนะ แล้วก็คนให้เข้ากันจ้ะ ตามด้วยตัวครีมมัทฉะที่เมื่อสักครู่เราผสมเอาไว้ค่ะ คนผสมให้เข้ากันก่อน เนี่ยค่ะ สีสวยมากๆเลย คือถ้าใช้ยี่ห้อนี้แทบจะแบบไม่ต้องแต่งสีเลยก็ได้ค่ะ ตามด้วยแบะแซค่ะ แบะแซนี่ถ้าจะใช้มือหยิบ อย่าลืมเอามือไปจุ่มน้ำก่อนนะคะ เขาจะได้ไม่ติดมือค่ะ ขั้นตอนนี้เรายังไม่ได้เปิดไฟนะคะ คนให้เข้ากันก่อน กลิ่นวานิลาค่ะ ใส่เลย โอเค พอคนแบะแซละลายเข้ากันดีแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเปิดไฟอีกครั้งหนึ่งค่ะ เปิดไฟอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ คราวนี้เราก็ใส่ เนยสดชนิดเค็มค่ะ คนให้เนยละลาย วันนี้หมูจะไม่แต่งสีเลยนะคะ จะให้พี่ๆดูว่า ตัวมัทฉะตัวนี้เนี่ยสีมันจะได้ประมาณไหน แต่ถ้ากรณีใช้ยี่ห้ออื่นนะคะ อาจจะต้องแต่งสีเพิ่มเติมเอาตามชอบแล้วกันนะคะ เพราะว่าตามที่เคยทำเนี่ย อันนี้ก็คือสีสวยพอใจแล้ว โอเคค่ะ เนยละลายหมดแล้ว เดี๋ยวเรารอให้ส่วนผสมร้อนขึ้นมาอีกนิดนึงค่ะ เอาให้เขาเดือดเป็นฟองแบบนี้เลยนะคะ ตามด้วยเบกกิ้งโซดาเลยค่ะ ใส่โซดาลงไปแล้วเขาจะมีลักษณะฟูขึ้นแบบนี้นะคะ ต้องคอยคนด้วยนะ เดี๋ยวจะล้นนะคะ หาภาชนะที่ใบใหญ่นิดนึงนะ เนี่ยหมอว่าสีสวยแล้วค่ะ โอเคแล้วล่ะ ประมาณนี้ค่ะ ปิดแก๊สเลย นำมาเทใส่ส่วนของข้าวโพดได้เลยนะคะ อาจจะแบ่งใส่เนาะ จะกี่รอบก็ได้นะคะ 3 รอบ 4 รอบก็ได้ ประเด็นคือให้คลุกให้ทั่วค่ะ ระหว่างที่เราคลุกป๊อปคอร์นอยู่เราก็ไป warm เตาอบไว้เลยนะคะ เราจะใช้ไฟบนล่างนะคะ 130 ถึง 140 องศา เราจะอบรอบละ 10 นาทีนะคะ ประมาณ 4-5 รอบค่ะ อยู่ที่เตาอบของแต่ละคนด้วยนะคะ ให้เช็คดูว่าได้ความกรอบตามที่ต้องการแล้วหรือยัง ถ้ายังไม่กรอบก็สามารถอบเพิ่มรอบได้นะคะ แต่เราจะใช้ไฟไม่แรงมาก แล้วก็เข้าอบแค่รอบละ 10 นาทีเท่านั้น เนี่ยค่ะ เอาให้ทั่วเลยนะคะ เนี่ยคลุกแบบว่าชุ่มฉ่ำมากๆ สีกำลังสวยเลยค่ะ อันนี้เราก็จะมาใส่ถาดเลยจ้า เกลี่ยให้ทั่วค่ะ ถ้าใครอยากจะใส่ธัญพืช เช่นเม็ดแอลมอนด์ เม็ดมะม่วงหิมพานต์ก็ใส่ได้นะคะ อาจจะไปลดปริมาณป๊อปคอร์นลงนิดนึงค่ะ แล้วก็ใส่ตัวธัญพืชลงไปแทนได้ ธัญพืชที่จะนำมาใช้ต้องนำไปอบก่อนนะจ๊ะ ประมาณนี้ค่ะ เราเอาเข้าอบเลย อันนี้ครบ 10 นาทีแรกค่ะ เอาออกจากเตามาแล้วคลุกให้ทั่วค่ะ กลับบนลงล่างนะคะ เป็นการระบายความร้อนด้วยค่ะ ตัวคาราเมลเราจะได้เคลือบเม็ดข้าวโพดได้ทั่วทุกเม็ดเลย จากนั้นเกลี่ยให้เรียบร้อยเหมือนเดิม นำเข้าอบรอบที่2 อีก 10 นาทีค่ะ ทำสลับกันไปแบบนี้จนเราได้ป๊อปคอร์นที่กรอบตามความต้องการค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สรุปรวมทั้งหมดก็คือหมูอบมา 6 รอบนะคะ อันนี้เป็นรอบที่ 6 สุดท้ายแล้วค่ะ เราจะมาเทใส่ภาชนะลูกใหญ่ๆเลยนะ แล้วก็ใช้วิธีคลุกแบบนี้นะคะ เป็นการระบายความร้อนค่ะ คนแบบนี้ค่ะ คลุกแบบนี้ จนกว่าขนมเราจะหายร้อนนะคะ ฟังจากเสียงก็กรอบมากเลยค่ะ เพราะว่าถ้าหากเราไม่ทำแบบนี้ค่ะ วางทิ้งไว้คาถาดอ่ะ เดี๋ยวพอเขาหายร้อนนะคะ มันจะติดกันเป็นก้อนๆเลยนะคะ พอเขาคลายร้อนบ้างแล้วนะคะ หมูก็จะใช้มือเนี่ยค่ะ คลุกแบบนี้เลย สะดวกแล้วก็ถนัดกว่านะคะ สีเขียวสวยเลยค่ะ เพราะว่าบางทีเนี่ยมันอาจจะแบบมีติดๆกันอยู่นะคะ เราจะได้แกะได้ค่ะ เนี่ย เม็ดกลมสวยเลยค่ะ เดี๋ยวขอชิมหน่อย ป๊อปคอร์นเราแบบเคลือบ เต็มเม็ดเลยนะคะ เดี๋ยวขอชิมก่อนนะจ๊ะ กรอบมากๆ ทานเพลินเลยอะค่ะ ไม่หวานมากนะคะ มัทฉะนี่แบบเข้มมากๆ ใครชอบทานชาเขียวมัทฉะนะ รับรองถูกใจแน่นอนค่ะ กินต่อ อร่อย
ลองทำกันดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe อ้ออย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเวลามีคลิปใหม่ๆ ไว้พบกันในคลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ